ตายสวยเจ้านายสวย
พี่เสือผมชุบนะผมชุบนะ
ไม่ถ้างั้นถ้างั้นมาก็ควักมาแล้วก็เล่นแค่นั้นอะมาสวนไปได้เท่าไหร่
แต่เดี๋ยวถ้าป้าตายหนูซุป
อย่างน้อยอย่างน้อยตัวมามาไม่บักก็คือมันก็อย่างนี้ได้ไงนึกออกไหม
ตายทีหนึ่งอาจจะได้เล่น
ไปดิไป
ไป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 สวยสวย
มานี่มานี่มานี่ตามมาตามมาตามมา นี่นี่นี่มานี่มานี่เล่นตรงนี้มานี่ นี่มานี่มานี่เล่นตรงนี้ตรงนี้ให้เขาลงมาให้เขาลง
ขึ้นขวาไป
โดน เปิดเลย
กี่เพื่อน
อะไรวะ
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอากูไม่เอากูไม่ไปกูไม่ไป
เฮ้ยลูกเพื่อนกูอยากเล่น
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อน พี่ไม่ใจดีวะเฮ้ย
ชุบหน่อยมันเริ่มเล่นข้างไม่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 เล่นข้าง
เดี๋ยวไม่เล่นการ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 ด้วยนะการด้วยนะ จริงจริง
พูดกับมันเลยดิพูดกับมันเลยดิ
เออระวังระวังเคสระวังเคส
เฮียนวงนวง
เพื่อนหน่อยเว้ยพี่
โทษโทษโทษ นานจังอ่ะ พี่มันนานจังอ่ะ
ต้องชุบเนินนั่นแหละ
ไปหลีค้างวะน่ะมันนั่งนานจังวะ
พี่นานจังอ่ะ
ครบครบพี่เสือหน่อยครบพี่เสือหน่อย
ผมตายนะรีหน่อย
ว่าพี่หลีหลุด
อาวุธผม
โอ้พี่ติ๋น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยพี่หลี
ตายสองคนนะ มีเพื่อนข้างบนบน
รีเพื่อนเพิ่มหน่อยดิ
พี่ตีไปขวา
สวย โอ้ยเฮีย
ไม่ทัน
มันรีเพื่อนอยู่นะไปมันรีเพื่อนอยู่นะ
ที่ไปดีมาหน่อยดิ ดีเอดีเอดี
มานี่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 
ป้าตื่นป้าตื่น
ปิดปิดตัวหลุดปิดตัวหลุดรีช่างมันเอาเลยตัวหลุดก่อนเอาตัวหลุดก่อนเอาตัวหลุดก่อน
มาหน่อยมาหน่อยลงมาหน่อยลงมาหน่อย
ไม่ทันเห็นกูไหมเห็นกูไหม
ลองเนินดิ
ช่วยกันช่วยกัน ตัวชุบไว้ครับตัวชุบไว้ พี่ฮะกันจอดเลย
ตายนะกูตายนะ
พี่บุ๊ทผมบุ๊ทผม
คอยมันครับหนูโดน
เราต้องชุบอีกเราต้องชุบอีกสวยเจ้านายสวย
พี่เสือผมชุบนะผมชุบนะ ไม่ขึ้นมาพี่
คอยมันคอยมันคอยมัน เพชรชุบ
เออผิดคนนะ
เฮ้ยเฮ้ยผิดผิดผิดไม่เป็นไรพี่ไม่ชุบเลย
ตีตัวต้นไม้อย่าเพิ่งทุบลง
นี่กัน นี่นะ
ชุบไป
ผมขึ้นแล้วค่อยชุบเราผมขึ้นแล้วค่อยชุบ
ชุบไปเลยชุบ
เลยชุบเลยชุบเลย
กลับไปหาเพื่อนกลับไปหาเพื่อนกลับไปหาเพื่อน
มากรุ๊ปเนินขวา
กลับมากลับมากลับมา
ไม่เล่นไม่ดีโซ่ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนเล่นหน่อยช่วยเพื่อนเล่นกันหน่อย อย่าเล่นตัวอื่นเลยไม่ต้องเล่นตัวกับมีด
ชุบได้ชุบได้
สวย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 
โทษครับ
มีดตามเลยไม้หอกไม้หอกมีตามเลย
ปิดปิดปิดมีดมีดปิด
ตายตาย
มีตามมีตามค่อยๆจีบเล่นค่อยๆเล่น
เล่นสองคนพอ
ออกให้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 
กูตาย
ชุบให้เดี๋ยวชุบให้อ้าว
โอ้เหี้ย
โอ้ เฮีย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ใช่ใช่ใช่